สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูส่วนประกอบในส่วนของ ซี เอ็น ซี นะครับแบบสามแกนกันนะครับ ว่าประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ สิ่งแรกครับก็คือหนึ่งแกน Y นะครับคือแกนนี้ นะครับ ตัวนี้ออกแบบมาสำหรับแกนแกน Y มาเป็นแบบยาวนะครับ ตัวนี้เป็นแกนแบบสำเร็จรูปนะครับยี่ห้อยามาฮ่านะครับเห็นได้ว่าจะมีทั้ง ball screw นะครับแล้วก็ linear นะครับราง linear นะให้สองรางนะครับ ต่อมาคือชุด step นะครับ step motor step motor มาพร้อมกับเฟืองนะครับ แล้วก็ตัวสายพาน นะครับ step motor ตัวนี้เป็นยี่ห้อของเวกต้า นะครับแบบสองเฟส นะครับต่อมาแกนที่สองก็คือในส่วนของแกน X นะครับแกน X ตัวนี้นะครับเป็นแบบสั้น นะครับเห็นได้ว่าค่อนข้างจะสั้นนะครับ ตัวที่สามก็คือแกน Y ขอไปตัวที่สามเป็นแกน Z นะครับแกน Z เนี่ย แกน Z กับแกน X นี้เห็นได้ว่ามีความยาวเท่ากันนะครับ แล้วก็ตัวระหว่าง แกน Y เนี่ยกับแกน X เนี่ยจะมีตัวแผ่นอลูมิเนียมนะครับคือแผ่นนี้ แผ่นนี้นะครับถูกยึดอยู่นะครับแล้วก็ระหว่างแกน X และแกน Z เนี่ยจะมีแผ่นเพจอลูมิเนียมนะครับแผ่นนี้ ฐานแล้วก็ตัวแป้นหลังนะครับ ยึดอยู่กับตัวแกน Z นะครับ แล้วก็ต่อมาแกน Z เนี่ยจะถูกต่ออยู่กับ ในส่วนของแผ่นเพจนะครับแล้วก็ตัว spindle spindle ตัวนี้เป็น spindle ใช้ของ มากิตะนะครับมากิตะ เป็นแบบประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับเป็นเราเตอร์ไม้นะครับแต่สามารถนำไปกัดอลูมิเนียมหรือกัด อะคริลิก นะครับได้ ต่อมานะครับกระดูกงู นะครับ สายทั้งหมดนี่ถูกเก็บนะครับแล้วก็เข้ากระดูกงูนะครับ แล้วมายังตัวไปยังชุด control นะครับ นี่คือเราเรามามองขนาดโดยรวมก่อนนะครับ ต่อมาชุด control นะครับก็เป็นบอร์ด drive ซี เอ็น ซี สามแกนนะครับ control ผ่าน parallel port นะครับแล้วก็ตัว connector ต่อ แล้วต่อมาคือ switching นะครับต่อมาก็ตัวปรับตัว dimmer นะครับปรับ speed สำหรับตัว spindle ทั้งชุดมีประมาณนี้นะครับ นี่คือการประกอบ ส่วนประกอบคร่าวๆนะครับในส่วนของ ซี เอ็น ซี นะครับที่ใช้งาน นะครับเดี๋ยวต่อมาคลิปหน้าเราจะมาดูการทำงานของเครื่องนี้กันนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ